เวลาตัวเมียมา <laughs> หัวจะฟูกันแทบทุกตัวท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกท่าน อ่าคราวนี้ย้อนมาดูใหม่นะครับ จากหลังที่ผมดูเมื่อเช้าที่ผมถ่ายแนวตั้งนะครับ ผมมาถ่ายไปพักหนึ่งแล้วก็เว้นไปประมาณสองชั่วโมงได้มั้งฮะ ผมก็มาถ่ายใหม่ สังเกตรังที่ปลายพุทรานี่นะครับ มันได้รังแบบเป็นวงแหวนเลยนะครับผม แล้วก็เจ้ารังที่ผมบอกว่าเพิ่งเริ่มต้น เส้นสองเส้นแรกเห็นไหมเจ้าตัวเนี้ยนะที่อยู่ในหลืบพุทรานะครับ ไวมาก ทำอย่างเดียวไม่สนใจใครนะครับผมก็ได้เป็นกระจุกแล้ว ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างทันเจ้ารังรังปลายพุทราเลยนะครับ เวลาตัวเมียมา <laughs> หัวจะฟูกันแทบทุกตัวท่านผู้ชม ตั้งแต่ คลิปแรกแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้กัดขาดไปแล้ว แล้วก็ แทนที่จะถักไปเลยนะครับ <laughs> กลับไปกัดทิ้งนะครับผมเจ้าตัวล่างนะ อยู่ใกล้ถนนนะครับผู้ชม ก็หาที่จอดรถง่ายๆนะครับผม เพราะฝนครึ้มมา บางทีฝนตกอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ยังมีที่พักนั่นแย่งกันแล้ว แย่งหญ้านะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ